นี่สุดท้ายก็มันชีวิตของเรามันจะมีอะไรเนาะทางครอบครัวเวลาตายไปแล้วครอบครัวไปไหนนะไม่อยู่กับเรา ของกูของเราก็ไปคนเดียวนะ สมบัตินะที่เก็บในชาตินี้ก็ไปที่ไหน นะไม่อยู่แล้วนะ บ้านที่สร้างขึ้นมามันก็ไปแล้วนะของเราเอาไปเอาไปไม่ได้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างนี้ที่ของเราหาดูนะ ไม่ว่าก็เป็นสมบัติไม่ว่าก็เป็นครอบครัวไม่ว่าก็เป็นเป็นเป็นอะไรนะนะสุดท้ายก็นะเมื่อตายไปแล้ว นะ ต้อง ต้องไปนะไม่มีอะไรนอกจากบาปกับบุญนะที่ของเราสั่งว่าตลอดเวลา มันทำงานสามสามปีแล้วนะ เปลี่ยนงานสองครั้ง เออ ปวดเป็นพระเลยนะ อืม เดี๋ยวนี้เป็น ซี อี โอ โรงพยาบาลแล้วเหรอ
ยังครับผม
ยัง วันไหน
เดือนตุลารอคำสั่งแต่งตั้งครับ
ตุลาก็ก็ก็อีกสองสามวันก็มาแล้ว
สาธุครับผม
รับลูกคุยกับลูก เออ อืม เอาเอาเพื่อนมาด้วยนะ นะมาด้วยกัน
ผมทำกล้วยกับน้ำผึ้งมา เพราะว่าที่กินมาจากธรรมชาตินะครับ
เออ อ๋อ
เป็นยาอายุวัฒนะ
อ๋อโอเคโอเค
จะจะฉันกล้วยกล้วยน้ำว้ากับน้ำผึ้ง
เออ อ๋อโอเค อ่ะ อ่ะมีมีคำถามเมื่อเมื่อใหญ่วัดนาโคก็มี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 วัดที่ใหญ่วัดนาโคของเราที่ที่พระโสดาบัน อืม เออ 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 เรื่องเรื่องใหญ่ เออ ไม่ใช่ ที่ที่เคยส่ง ได้ อาทิตย์หน้าอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ไม่มีดีกว่า ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแปลงเปล่า เออ เออ เนี่ย มาได้ใส่ กรุงเทพ มาที่นี่ได้ยังไง
ขับรถมาครับ
เออ สองทุ่มมาสองทุ่มมาแล้วรู้จักวัดนี้ได้ยังไง รู้จักวัดนี้ได้ยังไง เคยมาแล้ว
ไม่เคยครั้งแรกเจ้าค่ะ
ครั้งแรก
แต่ว่า
เราไป
เจ้าค่ะ
เห็นไปเห็นผักเห็นฝรั่งนะ ครับ เออหนักหนักหนัก เล่นงานบ่อยๆ ภาวนาทุกวัน อย่างน้อยก็ยี่สิบนาทีนะนี่นะ ไม่ได้ตามกิเลสนะ ไหนรักษาศีลหาเนี่ยกรุงเทพนะอันตรายที่สุดนะนะ ก็ดียังไม่จะตกหลุมนะ หลุมใหญ่ หลุมใหญ่ นัดก็ไม่ได้ตกหลุมแล้ว เออเห็นอยู่ บุ้มนะ รักษาศีลห้าให้ดีนะทุกคนทุกคนนะ อย่าทำลายใครอย่าเอาสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ของเรา นะ อันนี้ก็เวรกรรมจะกลับมาหาเรา นะ ถ้ามีสุมิจฉาจาราผัวก็ไม่เมียเดียว นัดก็มีเมียตัวเดียวนะ และและเมียก็มีผัวตัวเดียวนะด้วยเหมือนกันนะนี่ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เก่งเหมือนกันนะ ผู้หญิงก็หลายใจเหมือนกันเหมือนเหมือน เหมือนผู้ชายนะ กรุงเทพอันตราย หลังจากนี้อย่าพูดโกหกอย่าพูดหลอกลวงนะ อย่าต้มตุนใคร และสุดท้ายอย่ากินเหล้าอย่าเอายาเสพติดนะ เบียร์ก็เป็นเหล้า เบียร์กับไวน์ก็เป็นเหล้าเหมือนกันนี่ สำคัญที่สุดนะเราไม่อยากตกนรกนะดูโลกนี้มีแต่ตกนรกนะ มา ราชการนะนะ ราชการขาดศีลห้านะนะมันไม่เหลืออะไรนะพูดโกหกหยาบเอาสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยนะคามิสุมิชฌาจาราอันดับหนึ่ง ไม่ว่านะนักแสดงก็เหมือนกันนะ นักดนตรีก็เหมือนกันนี่มันขาดศีลไปหมดนะแล้วสุดท้ายก็ไปนรกนะ ตอนนี้ก็อาจจะยังสนุกสนานคิดว่าเป็นสนุกสนานแต่ของเรานะมันตามอายตนะหกนะนี่นะ ตา หู จมูก ลิ้น กายนะและความคิดมันตามตลอดเวลาและมีคนขาไหมฮะ นะ กินอร่อยฮะนะเสร็จแล้วก็ นะ ไปหมดแล้วความสุขไปนะเมื่อกินต่อไปความทุกข์ขึ้นมานะโอ้อิ่มไปอิ่มไปนะนะ ปวดขี้นะ ปวดท้องนะนี่ นี่สุดท้ายก็มันชีวิตของเรามันจะมีอะไรเนาะทางครอบครัวเวลาตายไปแล้วครอบครัวไปไหนนะไม่อยู่กับเรา ของกูของเราก็ไปคนเดียวนะ สมบัตินะที่เก็บในชาตินี้ก็ไปที่ไหน นะไม่อยู่แล้วนะ บ้านที่สร้างขึ้นมา ก็ไปแล้วนะของเราเอาไปเอาไปไม่ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างนี้ที่ของเราหาดูนะ ไม่ว่าก็เป็นสมบัติไม่ว่าก็เป็นครอบครัวไม่ว่าก็เป็นเป็นเป็นอะไรนะนะสุดท้ายก็นะเมื่อตายไปแล้ว นะ ต้อง ต้องไปนะไม่มีอะไรนอกจากบาปกับบุญนะที่ของเราสั่งว่าตลอดเวลา บาปกับบุญนะ ที่ของเราสั่งนี่เอาไปที่ชาติหน้าอันนี้ก็เอาไปไม่ได้นะ คนไหนที่ที่สั่งที่สั่ง โรงงานใหญ่นะเอาไปไม่ได้นะ และคนไหนที่เรียนเป็นหมอชาติหน้าก็ต้องเรียนเป็นหมออีก ฮะ มันหายไปทุกสิ่งทุกอย่างนะนะ ที่นักวิทยาศาสตร์เรียนอีกฮะชาติหน้าก็ต้องเรียนอีกฮะต้องหาสมบัติอีกตรงนี้นะทุกทุกชาติทุกชาตินะที่เกิดเป็นมนุษย์เราต้องหาอีกนะและของเราก็ไม่ได้เห็นนะ คิดว่าตามกิเลสก็สบายสบายฮะเมื่อฟัดกับกิเลสก็ทุกข์นะนะนะฝืนกิเลสก็ทุกข์นะเนี่ยนิสัยที่ของเราตามกิเลสนะ มันไม่ใช่ทุกข์นะคิดว่าของเราไม่ใช่ทุกข์แต่เป็นอนิจจาอนัตตาทุกขังนะทุกสิ่งทุกอย่างนะเห็นไหมยังเพ่นเห็นหรือยัง ฮะอ๋อ เนี่ยดูดูดูโลกนี้ มีแต่สงครามใหญ่นี่เดี๋ยวทำสงครามนี่เดี๋ยวทำสงครามนั่น ดูดูในปาเลสไตน์นะ นี่ มันก็ไม่ได้มนุษย์ทำกับมนุษย์อื่นทำได้อย่างไรอ๋อ ใช่ไหม มัน โหดเหี้ยมโหดเหี้ยมนะ แล้วเราไปที่ไหนคนคนไหนที่ทำ ก็ไปนรก แล้วออกจากนรก แล้วทำอีกแล้วไปนรกอีกแล้วทำอีกแล้วไปนรกอีก คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นอกจากของเราหา หาทางออกศีลสมาธิปัญญา ศีลอาจจะมีบ้างนะสมาธิไม่เคยมี ฮะ ต้องฝึกนะ ลูกลูกลูกสาวก็เหมือนกันนะ เราต้องฝึกเนี่ยนี่นี่ ไม่ได้ไม่ได้คนใหญ่นะมันที่ฝึกภาวนานะนะมันรุ่นเก่านะรุ่นเก่าก็ฝึกภาวนานะแต่ลูกลูกก็ไม่ไม่เคยสนใจเท่าไหร่ นะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ คนคนหนุ่มก็ไม่เคยไปวัดนะไม่ได้คนแก่นะที่ไปที่วัดนะ โอเคแค่นี้ก็พอนะเข้าใจนะนะ ทำประโยชน์กับชาตินี้เนาะ อย่าตามอายตนะหกตลอดเวลาฮะนี่กินกินโอ้อร่อยเนี่ยโอ้ยังไม่ได้ทดสอบนี่ยังไม่ได้ทดสอบโน่นฮะเนี่ยต้องทดสอบนี่ทดสอบ คนไทยก็เก่งเรื่องอาหารการกินนะ และกินคุยกันสามชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาไม่เจ็บอะไรนะแต่เวลานั่งสมาธิอีสิบนาทีโอ้โหไม่ไหวไหวแล้วเดี๋ยวขาหักเดี๋ยวหลังหักเดี๋ยวนี่หักอ่ะเนี่ยเดี๋ยวทำลายร่างกายแต่เวลากินกินคุยกันนะ สามชั่วโมงไม่เคยคิดแบบนี้ โอเครับพอ ยะถาวาริวหาปราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพภวันตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามานิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารุธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต นะอย่างเงียบ เออไอ้น้องก็ได้นะ เดี๋ยว
มันต้องมียาแก้ไอนะครับ
ไม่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 จำเป็นนะมันเป็นคนอากาศชื้น อันนี้ก็ไม่ไม่ไอเนี่ย คนคนไหน <coughs> คนขับยอมเอานุชอยู่ไหน คนขับคนขับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวให้เบ้ให้เบ้
อ่า อ่า
หลวงพ่อสบายดี
เออ ยังสบายอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนขับมาเอา
<laughs>